ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้KAN Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจกูด้วย ไม่มีใครกดติดตามเลยไอ้สัส เฮ้เฮ้เฮ้อย่าพึ่งก่อนจะไป intro ขอฝากกลุ่มไว้หน่อย Hotel Thailand TH เป็นกลุ่มของก้านเองอย่าลืมไปเข้ากันเยอะๆนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ อรุณเบิกฟ้า นกกา บอยบิน ออกหากินรักแจ่มใส เธอมีเขาฉันก็ต้องไป พูดง่ายๆไม่ต้องคิดเธอคงจะเข้าใจ ฉันรักเธอมาแค่ไหนมันก็คงไม่พอ อยากจะขอให้เธอนั้นลองเปิดใจ เอ้ากราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับKAN Channel อีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Hotel Hideaway นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับผมนะก็ที่เข้ามาในวันนี้นะครับผมนะเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแหละแต่ผมลืมรีวิวนะอีเวนต์นะครับผมนะ Prop Shop นะครับผมนะ Prop นะครับผม P R O P P R O P ตัวนี้หมายถึงว่าอุปกรณ์ประกอบฉากนะครับ Shop ก็แปลว่าร้านค้านะครับผมนะก็ Prop Shop นะครับผมนะเหมือน แปลว่า ร้านขายอุปกรณ์ประกอบฉากอะไรแบบนั้นแหละนะก็ สำหรับตัวนี้นะครับผมนะก็เป็นสิ่งที่มันเข้ามาใหม่เนาะก็ มันจะมีของต่างๆเข้ามานะในอีเวนต์นี้เนาะก็มันจะมีอีเวนต์เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆในการที่ผมเดาข่าวก่อนมันอาจจะไม่ถูกนะครับผมก็ขออภัยด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันสิ่งที่เขาแจกมาใช่ไหมล่ะ ในของรวมมิตรข้อเสนอนะครับผมจะมีฟรีมาให้นะครับ 5,000 เหรียญนะครับผมแล้วก็เพชรอีก50นะครับหมุนอีก2กล่องอีก2นะครับผมสำหรับที่เขาได้แจกนะครับผมนะสำหรับ ไอตัวที่อีเวนต์เข้ามาใหม่นะส่วนมากเขาก็แจกตลอดเลยไปดูตรงกล่องข้อความกันกล่องข้อความนะครับผมอีเวนต์ไอมนต์ขลังแห่งภาพยนตร์นะครับผมนะแขกคุณอะไรคนไม่แปลกใจว่าครับว่าบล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 า ของนะครับเราจะไปดูที่ของกันเลยเข้าไปครับผม เราไปดูที่ของกันเราบางชิ้น ถูกละบางชิ้นนะครับผมนะก็จะเป็นของที่เราคุ้นหน้าคุ้นตานะครับเช่นสูทตัวนี้ผมเคยเห็นนะคราวก่อน ผมก็เห็นนะครับสำหรับตัวนี้ กางเกงคุ้นๆเนาะก็สำหรับพวกแว่น 3D อะไรพวกนี้มันก็พอมีเราก็พอเห็นผ่านหน้าผ่านตานะครับเหมือนเป็นของที่เคยมาแล้วแต่เขาอะเอามาจัดในไว้ในอีเวนต์นี้นะครับผมนะบางของบางชิ้นเราเคยเห็นแล้วนะครับผม เนาะอันนี้น่าจะใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมมาถึงไอ้นี่เฟอร์นิเจอร์มาถึงเฟอร์นิเจอร์นะครับผมจะเป็นเก้าอี้โรงหนังอันนี้มาประมาณปี2ปีก่อนมีนะครับผมนะอันนี้มี2-3 ปีก่อนมีนะครับผมนะสำหรับสีนี่ก็น่าจะสีใหม่นะครับผมก็ไม่แน่ใจเรามาสามารถดูกันได้นะครับผมสำหรับแต่มันก็ต้องรอของนะครับเหลืออีก24วันเนาะ ก็เหลืออีกนานเลยนะครับผมของเขาก็น่าจะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับProp Shop นะครับผมนะก็ น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับไออีเวนต์นี้นะครับผมเราก็ลองสามารถมาเลือกดูได้นะครับเพราะผมว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่นะใน ไอ้นี่นะก็น่าจะมีเข้ามาใหม่ในกล่องนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันมีไหมมีนะครับผมนะไอ้นี่ก็เป็นของเก่านะครับผมส่วนมากเนาะพวกในกล่องพวกในตู้ไอ้ Teller of Fortune นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวของก็น่าจะมีเข้ามาตามอีเวนต์ของมันนะครับผมนะเป็นของใหม่เนาะมีเซน5ดาวนะครับผมเซน5ดาวอันนึงนะ2ดาวมีไหม ไม่มีครับผมข้ามไปในตู้ไอ้รีไซเคิลนะครับผมรีไซเคิลก็น่าจะมีเนาะสำหรับของใหม่ที่เข้ามานะครับมีครับหัวไดโนเสาร์โอ้โหของ rare นะเนี่ยใครเก็บได้รีบเก็บนะครับผมนะก็ไอ้พวกไอ้3ดาวก็มี2ดาวก็มีนะครับแต่ของไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ส่วนมากผมว่าคนจะมาเล็งไอ้เอาหัวไดโนเสาร์แน่นอนเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับไออีเวนต์ตัวนี้นะครับผมนะก็น่าจะประมาณนี้เนาะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามรับชมKAN Channel มาโดยตลอดนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้เนาะก็สวัสดีครับผม